ครั้งที่ 27
สมัยนั้นพระผู้มีพระภาค เสด็จลุกขึ้นจงกรมในที่แจ้งในเวลาใกล้รุ่ง เห็นท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี พระองค์ก็เสด็จลงจากที่จงกรม ประทับบนอาสนะที่ปูลาดไว้ ครั้นแล้วได้ตรัสกับท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีว่า มาเถิดสุทัตตะ อนาถบิณฑิกะเศรษฐีเบิกบานใจที่พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกชื่อ จึงเข้าไปซบศีรษะลงแทบพระบาทของพระผู้มีพระภาคกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคผู้เจริญ พระองค์ประทับสำราญหรือพระพุทธเจ้าข้า เวลาที่ผู้หนึ่งผู้ใดได้พบพระผู้มีพระภาค และถ้าท่านศึกษาพระสูตรท่านจะเห็นว่า คำปราศัยของแต่ละท่านนั้นต่างกัน พระผู้มีพระภาคตรัสตอบโดยคาถาว่า พราหมณ์ผู้ดับทุกข์ได้แล้ว ย่อมอยู่เป็นสุขแท้ทุกเวลา ผู้ใดไม่ติดในกาม มีใจเย็น ไม่มีอุปธิ ตัดความเกี่ยวข้องทุกอย่างได้แล้ว บรรเทาความกระวนกระวายในใจ ถึงความสงบแห่งจิต เป็นผู้สงบระงับแล้ว ย่อมอยู่เป็นสุข ต่อจากนั้นพระผู้มีพระภาคก็ได้ตรัสอนุปุพพีกถา ได้แก่กถาเรื่องของทาน เรื่องของศีล เรื่องของสวรรค์ เรื่องโทษของกาม เรื่องการออกจากกาม แล้วก็เรื่องอริยสัจสี่ อนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็ได้ดวงตาเห็นธรรม ได้บรรลุธรรม ได้รู้ธรรมะแจ่มแจ้งแล้ว มีธรรมะอย่างลงแล้ว ข้ามความสงสัยได้แล้ว ปราศจากถ้อยคำแสดงความสงสัย ถึงความเป็นผู้แกล้วกล้า ไม่ต้องเชื่อผู้อื่นในคำสอนของพระศาสดา ได้พูดคำนี้แก่พระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ภาสิทธิ์ของพระองค์ไพเราะนัก พระพุทธเจ้าข้า พระองค์ทรงประกาศธรรมะโดยอเนกปริยายอย่างนี้ เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลง หรือส่องประทีปในที่มืด ด้วยตั้งใจว่าคนมีจักษุจักเห็นรูปดังนี้ ข้าพระพุทธเจ้านี้ขอถึงพระผู้มีพระภาค พระธรรม และพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอพระองค์จงทรงจำข้าพระพุทธเจ้า ว่าเป็นอุบาสกผู้มอบชีวิตถึงสรณะ จำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไป และขอพระองค์พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์จงทรงรับภัตตาหาร เพื่อเจริญบุญกุศล ปีติและปราโมทย์ในวันพรุ่งนี้ของข้าพระพุทธเจ้า พระผู้มีพระภาคทรงรับโดยดุษณีภาพ ซึ่งเมื่อผู้อื่น ได้ฟังว่าท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี นิมนต์พระผู้มีพระภาคพร้อมทั้งภิกษุสงฆ์ไปรับภัตตาหารที่บ้าน ท่านราชคหเศรษฐีก็ปรารภที่จะให้อนาถบิณฑิกะเศรษฐีขอยืมเงินเพราะเหตุว่า ราชคฤห์ ไม่ใช่เมืองของท่านอนาถบิณฑิกะท่านเป็นชาวเมืองสาวัตถีแต่ว่าท่านไปธุระที่เมืองราชคฤห์ ซึ่งท่านอนาถบิณฑิกะก็ตอบว่าเงินที่จะจัดภัตตาหารของท่านนั้นท่านมีพอ เมื่อชาวเมืองได้ทราบว่าท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีจะนิมนต์พระผู้มีพระภาคพร้อมทั้งพระภิกษุสงฆ์ไปรับภัตตาหารที่บ้าน ชาวเมืองก็ให้ขอยืมอีกเหมือนกันเพราะคิดว่าท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีคงจะมีเงินไม่พอ ถึงแม้พระเจ้าพิมพิสารก็ปรารภที่จะให้อนาถบิณฑิกะเศรษฐีขอยืม ซึ่งท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็ได้กราบทูลว่าท่านมีพอ และเมื่อท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ได้ถวายภัตตาหาร แด่พระผู้มีพระภาคแล้วก็ได้กราบทูลขอให้พระผู้มีพระภาคและภิกษุอยู่จำพรรษาที่เมืองสาวัตถี ซึ่งพระผู้มีพระภาคก็ตรัสว่าดูกระคหบดี พระตถาคตทั้งหลายย่อมยินดีในสุญญาคาร ซึ่งท่านอนาถบิณฑิกะ ก็จะต้องจัดเตรียมสถานที่หรือพระวิหารให้แก่พระพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์ ท่านเห็นว่าอุทยานของเจ้าเชษราชกุมารเป็นสถานที่ไม่ไกลนักไม่ใกล้นักจากหมู่บ้านมีการคมนาคมสะดวก กลางวันก็มีคนน้อยกลางคืนก็เงียบ สมควรเป็นที่หลีกเร้น ท่านก็ได้ไปขอเฝ้าเจ้าเชษขอให้ประทาน เชตวัน ซึ่งเจ้าเชษราชกุมารก็รับสั่งว่าให้ไม่ได้ ต้องซื้อด้วยการที่เอาทรัพย์มาปูลาดให้เต็ม ซึ่งอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็ถามว่าถ้าเช่นนั้นก็เป็นอันว่าเจ้าเชษตกลงขาย เจ้าเชษก็บอกว่ายังไม่ตกลงขาย ท่านอนาถบิณฑิกะ ก็ได้ไปขอให้มหาอมาตย์ผู้พิพากษาเป็นผู้ตัดสินความ ซึ่งมหาอมาตย์ก็ได้ตอบว่า เมื่อพระองค์ตีราคาแล้ว เป็นอันตกลงขาย ท่านอนาถบิณฑิกะก็ให้คนเอาเงินมาเรียงลาด จนกระทั่ง เหลือที่ซุ้มประตู ซึ่งเจ้าเชษก็เห็นศรัทธาของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีว่ามีศรัทธามากในพระผู้มีพระภาคเพราะฉะนั้นก็ขอมีส่วนในการถวายสวน แก่พระผู้มีพระภาคด้วย ซึ่งท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็เห็นว่าเจ้าเชษนั้นก็เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงเพราะฉะนั้นก็ให้ชื่ออารามนั้นว่าเชตวนารามแต่ทุกคนก็เรียกว่าอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีให้สร้างวิหารหลายหลัง สร้างบริเวณสร้างซุ้มประตูสร้างศาลาหอฉันสร้างโรงไฟสร้างกัปปิยกุฎีสร้างวัจกุฎีสร้างที่จงกรมสร้างโรงจงกรมสร้างบ่อน้ำสร้างศาลาบ่อน้ำสร้างเรือนไฟสร้างศาลาเรือนไฟสร้างสระบกขรณีสร้างมณฑป เพื่อความสะดวกสบายของพระผู้มีพระภาคและพระภิกษุสงฆ์ซึ่งก็ปรากฏว่าพระผู้มีพระภาคประทับที่พระวิหารเชตวันคือทรงจำพรรษาอยู่ที่นั่นถึง19พรรษา และก็ที่บุพารามที่เมืองสาวัตถีซึ่งเป็นอารามที่ มหา อุบาสิกาวิสาขาสร้างถวาย6พรรษา และก็ระหว่างที่พระผู้มีพระภาคและพระภิกษุสงฆ์จำพรรษาอยู่ที่ พระวิหารเชตวันและบุพารามนั้น ทั้งท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีและวิสาขามหาอุบาสิกาก็ไปสู่ที่อุปถากพระผู้มีพระภาค วันละ2ครั้งเป็นประจำ คือก่อนฉันครั้งหนึ่งแล้วก็หลังจากฉันแล้วอีกครั้งหนึ่งและทั้งสองท่านนี้ก็เป็นผู้ที่มีศรัทธามากในการที่จะอุปถากพระภิกษุสงฆ์ เพราะฉะนั้นก่อนฉันท่านก็นำอาหารภัตตาหารต่างๆไปถวายเวลาที่หลังจากฉันแล้วก็มีน้ำอัฐบาล และก็พวกดอกไม้เครื่องสักการะ สำหรับท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนั้นท่านไม่เคยทูลถามปัญหาพระผู้มีพระภาค สักวันเดียว เพราะท่านคิดว่าพระตถาคตเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าผู้ละเอียดอ่อนเป็นกษัตริย์ผู้ละเอียดอ่อน เมื่อทรงแสดงธรรมะแก่เราด้วยข้าวพระหฤทัยว่าคฤหบดีมีอุปการะแก่เรามากดังนี้จะทรงลำบากแล้วไม่ทูลถามปัญหาด้วยความรักในพระศาสดาเป็นอย่างยิ่ง นี่คืออุปนิสัยของอุบาสกอุบาสิกาแต่ละคน คือบางท่านด้วยความเคารพยำเกรงเลื่อมใสศรัทธาในพระผู้มีพระภาค ไม่ถามปัญหาพระผู้มีพระภาคเลยสักครั้งเดียว ถึงแม้ว่าจะไปสู่ที่อุปัฏฐากพระผู้มีพระภาคถึงวันละ2ครั้งก็ตาม แต่พระศาสดานั้น เมื่อท่านเศรษฐีนั่งแล้วทรงพระพุทธดำริว่า เศรษฐีผู้นี้รักษาเราในที่ไม่ควรรักษา เหตุว่า พระผู้มีพระภาคได้ทรงบำเพ็ญพระบารมีถึงสี่อสงไขยแสนกัปนั้น ก็เพื่อแสดงธรรมะแก่ผู้อื่นเท่านั้น เพราะฉะนั้น อนาถบิณฑิกะเศรษฐี รักษาพระผู้มีพระภาคในที่ไม่ควรรักษา ครั้นทรงพระพุทธดำริชนี้แล้ว พระผู้มีพระภาคตรัสพระธรรมเทศนา ให้ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีฟัง กันหนึ่งเสมอ นี่ก็เป็นในครั้งอดีต บุคคลในครั้งอดีตนั้น ถ้าจะได้เห็นพระวิหารเชตวัน ก็จะได้เห็น ศาลาโรงไฟต่างๆที่จงกรมเห็นพระผู้มีพระภาคเห็นพระภิกษุสงฆ์เห็นกิจวัตรเห็นข้อประพฤติปฏิบัติของท่านในครั้งโน้น แต่ว่าในสมัยนี้พระเชตวันก็ยังเป็นสถานที่ที่รื่นรมแต่ว่าผู้ที่เข้าไปก็ดีออกมาก็ดีผู้ที่เดินผ่านไปผ่านมามีจักษุวิญญาณมีโสตวิญญาณที่จะเห็นพระเชตวันในครั้งนี้ก็อาจจะไม่ได้เป็นผู้ที่รู้ลักษณะของการเห็นรู้ลักษณะของการได้ยินรู้ลักษณะของเย็นร้อนอ่อนแข็งที่กำลังปรากฏในขณะนั้นเหมือนผู้ที่เข้าออกณพระเชตวันในครั้งกระโน้นซึ่งไม่ว่าจะเป็นภิกษุภิกษุณีหรือว่าอุบาสกอุบาสิกาท่านเหล่านั้นฟังธรรมแล้วก็เจริญสติปัฏฐานรู้ลักษณะของธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนั้นแล้วแต่ว่าท่านจะเจริญกัน มากน้อยนานเท่าไหร่จึงจะบรรลุมรรคผล นี่ก็เป็นเรื่องที่ท่านก็ควรที่จะได้ทราบถึงอดีตของสถานที่ของบุคคลเพื่อเทียบเคียงกับข้อปฏิบัติ และสำหรับพระวิหารเชตวันนั้นเมื่อท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีท่านสร้างแล้ว ก็เป็นสถานที่ที่ทำให้ท่านเกิดความปีติเป็นอันมาก ถึงแม้ว่าท่านจะได้สิ้นชีวิตไปแล้วและเกิดเป็นเทพบุตรในชั้นดุสิต ท่านก็ได้มาเฝ้าพระผู้มีพระภาค ในสังยุตตนิกายสคาทวรรคอนาถบิณฑิกะสูตรที่10มีข้อความว่า อนาถบิณฑิกะเทวบุตร ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วได้กล่าวคาถาเหล่านี้ในสำนักพระผู้มีพระภาคว่า ก็พระเชตวันนี้นั้น อันหมู่แห่งท่านผู้แสวงคุณพำนักอยู่ พระธรรมราชาก็ประทับอยู่แล้ว เป็นที่ให้เกิดปีติแก่ข้าพระองค์ สัตว์ทั้งหลายย่อมบริสุทธิ์ ด้วยส่วนห้านี้ คือกรรม วิชา ธรรมะ ศีล และชีวิตอันอุดม หาใช่บริสุทธิ์ด้วยโคตรหรือทรัพย์ไม่ เพราะเหตุนั้นแหละ บุรุษผู้เป็นบัณฑิต เมื่อเล็งเห็นประโยชน์ของตน พึงเลือกเฟ้นธรรมะโดยแยบคายอย่างนี้ จึงจะบริสุทธิ์ในธรรมะนั้น พระสารีบุตรรูปเดียวเท่านั้นเป็นผู้ประเสริฐด้วยปัญญา ศีลและธรรมเครื่องสงบระงับ ภิกษุใดเป็นผู้ถึงซึ่งฝั่ง ภิกษุนั้นก็มีท่านพระสารีบุตรนั้นเป็นอย่างเยี่ยม เมื่ออนาถบิณฑิกะเทวบุตรได้กล่าวดังนี้แล้ว ก็ถวายบังคมพระผู้มีพระภาค ทำประทักษิณแล้วอันตรธานไปในที่นั้นเอง นี่คือพระอริยะบุคคล ซึ่งเป็นอุบาสกผู้เลิศในการถวายทาน แล้วก็เป็นสังฆรัตนะ คือได้บรรลุธรรมะเป็นพระอริยะบุคคล เมื่อท่านสิ้นชีวิตไปแล้ว ท่านก็ได้เกิดในชั้นดุสิต และได้มาเฝ้าพระผู้มีพระภาค ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เมื่อคืนนี้เทวบุตรองค์หนึ่ง เมื่อราตรีปฐมยามสิ้นไปแล้ว มีวรรณะงามยิ่งนัก ยังวิหารเชตวันทั้งสิ้นให้สว่าง เข้ามาหาเราถึงที่อยู่ ครั้นแล้วก็อภิวาท แล้วก็ได้กล่าวคาถามีข้อความอย่างที่ได้กล่าวไว้แล้ว เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว ท่านพระอานนท์ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็เทวบุตรนั้นเห็นจะเป็นอนาถบิณฑิกะเทวบุตรแน่ อนาถบิณฑิกะคฤหบดีได้เลื่อมใสยิ่งนักในท่านพระสารีบุตร พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระอานนท์ถูกละ ถูกละ ดูกระอานนท์ข้อที่จะพึงถึงด้วยการนึกคิดมีประมาณเพียงเท่าใดนั้น เธอถึงแล้ว ดูกระอานนท์ก็เทวบุตรนั้นคืออนาถบิณฑิกะเทวบุตร อันนี้ก็เป็นเครื่องที่จะให้ท่านได้ระลึกถึงท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ว่าณบัดนี้ท่านอยู่ที่ไหน แต่แม้กระนั้นท่านก็ได้ความปิติจากพระวิหารเชตวันที่ท่านได้สร้างถวายแก่ภิกษุสงฆ์ และสำหรับข้อความที่ว่าสัตว์ทั้งหลายย่อมบริสุทธิ์ด้วยส่วนห้านี้ คือกรรมหนึ่ง วิชาหนึ่ง ธรรมะหนึ่ง ศีลหนึ่ง ชีวิตอันอุดมหนึ่ง อันนี้ก็ไม่พ้นจากเรื่องของการเจริญสติปัฏฐาน หรือว่าไม่พ้นจากเรื่องของการเจริญมรรคแปด สำหรับ บริสุทธิ์ด้วยส่วนห้าส่วนที่หนึ่งคือกรรมนั้นก็ได้แก่ การกระทำที่ถูกต้องด้วยการออกบวชเป็นบรรพชิตมีความตั้งใจที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมะเพื่อให้รู้แจ้งอริยสัจสี่ นี่เป็นการงานที่ถูกต้องทีเดียวนี่เป็นเจตนาหรือว่าความตั้งใจที่ชอบในการที่จะคิดสละ กาม หรือว่าในการที่จะออกบวชเป็นบรรพชิตเพื่อประพฤติปฏิบัติธรรมะให้รู้แจ้งอริยสัจธรรม สำหรับวิชาหนึ่งนั้นก็ได้แก่สัมมาทิฏฐิ สำหรับธรรมะหนึ่งนั้นก็ได้แก่สัมมาสังกัปปะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ สำหรับศีลหนึ่งนั้นก็ได้แก่สัมมาวาจาและสัมมากัมมันตะ สำหรับชีวิตอันอุดมนั้นก็ได้แก่สัมมาอาชีวะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้นะคะว่าพยัญชนะเรื่องของการเจริญมรรคมีองค์แปดนั้นบางครั้งบางแห่งก็แสดงไว้ด้วยพยัญชนะอีกพยัญชนะหนึ่งแทนที่จะแสดงเรื่องมรรคมีองค์แปดก็แสดงเป็นเรื่องของวิชาธรรมะศีลและชีวิตอันอุดม สำหรับเรื่องของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ในตอนท้ายแม้ว่าท่านจะเป็นเทพบุตร ท่านก็ได้กล่าวสรรเสริญท่านพระสารีบุตรด้วยข้อความ ที่เป็นคาถาว่าพระสารีบุตรรูปเดียวเท่านั้นเป็นผู้ประเสริฐด้วยปัญญาศีลและธรรมเครื่องสงบระงับ ภิกษุใดเป็นผู้ถึงซึ่งฝั่งภิกษุนั้นก็มีท่านพระสารีบุตรนั้นเป็นอย่างเยี่ยม เวลาที่ท่านผ่านพยัญชนะนี้ ท่านรู้สึกยังไงคะ รู้สึกว่าท่านอนาถบิณฑิกะ เทพบุตรนี่ ลำเอียงหรือเปล่าคะที่กล่าวสรรเสริญท่านพระสารีบุตร หรือว่าท่านมีความรู้สึกนอบน้อมเป็นพิเศษอย่างไรจึงได้กล่าวสรรเสริญพระสารีบุตรหรือบางท่านก็อาจจะผ่านไปโดยไม่คิดเลยว่าเพราะเหตุใด แต่ว่าความจริงนั้น ผู้ที่เป็นพระอริยะบุคคลนั้นจะมีความเลื่อมใสหรือว่าจะมีความนอบน้อมในบุคคลใดนั้นท่านมีความเลื่อมใสและมีความนอบน้อมที่ไม่ผิด ไม่เหมือนกับปุถุชน ปุถุชนเลื่อมใสนอบน้อมผิดได้ตามความคิดตามความคาดคะเนหรือว่าตามความเข้าใจในบุคคลนั้นๆแต่ผู้เป็นพระอริยะบุคคล เป็นผู้ที่ได้รู้แจ้งธรรมะ การเลื่อมใสหรือความนอบน้อมของท่านนั้นไม่เป็นไปในทางที่ผิดเลย แต่เพราะเหตุไรท่านอนาถเทพบุตรจึงได้กล่าวสรรเสริญท่านพระสารีบุตรด้วยข้อความว่าพระสารีบุตรรูปเดียวเท่านั้นเป็นผู้ประเสริฐด้วยปัญญา ศีลและธรรมเครื่องสงบระงับ ภิกษุใดเป็นผู้ถึงซึ่งฝั่ง ภิกษุนั้นก็มีท่านพระสารีบุตรนั้นเป็นอย่างเยี่ยม ข้อความที่อนาถบิณฑิกะเทพบุตรกล่าวเป็นข้อความที่จริงหรือไม่จริงคะ ในพระสาวกทั้งหมด ท่านพระสารีบุตรเป็นอัครสาวกเบื้องขวา เป็นพระสาวกผู้เป็นเอตทัคคะผู้เป็นเลิศด้วยปัญญาไม่มีผู้ใดในบรรดาสาวกทั้งหมดที่มีปัญญายิ่งกว่าท่านพระสารีบุตรเพราะฉะนั้นที่อนาถบิณฑิกะเทพบุตร มีความเลื่อมใสกล่าวสรรเสริญท่านพระสารีบุตรด้วยคาถานี้จึงเป็นความจริง และอีกประการหนึ่ง ก่อนที่ท่านอนาถบิณฑิกะจะสิ้นชีวิต ท่านพระสารีบุตรได้แสดงธรรมกับท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีซึ่งทำให้ท่านเกิดความปีติเกิดความซาบซึ้งในพระธรรมอย่างยิ่ง แต่ไม่ใช่หมายความว่าท่านอนาถบิณฑิกะเทพบุตรจะมีความเลื่อมใสในท่านพระสารีบุตรเกินกว่าพระผู้มีพระภาคไม่ใช่อย่างนั้น เพราะเหตุว่าอริยสาวกทั้งหลายย่อมมีความเคารพนอบน้อมอย่างยิ่งในพระผู้มีพระภาคและในศาสนาของพระผู้มีพระภาคคือในพระรัตนตรัย เพราะฉะนั้นที่ท่านอนาถบิณฑิกะเทพบุตรมีความเลื่อมใสในท่านพระสารีบุตรนั้นก็โดยตำแหน่งของสาวกซึ่งเป็นเอตทัคคะผู้เลิศในทางปัญญา และท่านเองก็ได้รับฟังคำเทศนาของท่านพระสารีบุตรเกิดความเข้าใจแจ่มแจ้งได้เห็นความเป็นผู้เลิศด้วยปัญญาของท่านพระสารีบุตรเพราะฉะนั้นท่านก็ได้กล่าวคาถาที่แสดงความเลื่อมใสต่อท่านพระสารีบุตร และเวลาที่ท่านพระสารีบุตรแสดงธรรมกับท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนั้นท่านพระอานนท์ก็ได้ไปด้วยได้ไปเยี่ยมท่านอนาถบิณฑิกะด้วย เพราะฉะนั้นก็ได้เห็นความเลื่อมใสที่ท่านอนาถบิณฑิกะคฤหบดี มีต่อท่านพระสารีบุตร เพราะฉะนั้นเมื่อพระผู้มีพระภาคได้ตรัสให้พระภิกษุสงฆ์ทราบเรื่องของ เทพบุตรที่กล่าวสรรเสริญพระเชตวันวิหารท่านพระอานนท์ก็ทราบได้ทันทีว่าเทพบุตรนั้นก็คงจะเป็นอนาถบิณฑิกะเทพบุตรนั่นเอง เพราะว่าเรื่องของความเลื่อมใสในธรรมะนั้น ในอังคุตตรนิกายติกนิบาต พหุการสูตรมีข้อความว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย บุคคลสามจำพวกนี้เป็นผู้มีอุปการะมากแก่บุคคล สามจำพวกเป็นไฉน คือ บุคคลอาศัยบุคคลใดแล้ว เป็นผู้ถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะ ถึงพระธรรมว่าเป็นสรณะ ถึงพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ดูกระภิกษุทั้งหลาย บุคคลนี้เป็นผู้มีอุปการะมากแก่บุคคลผู้อาศัย อีกประการหนึ่ง บุคคลอาศัยบุคคลใดแล้ว ย่อมรู้ชัดตามความจริงว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธะ นี้ทุกขนิโรธะคามินีปฏิปทา ดูกระภิกษุทั้งหลาย บุคคลนี้เป็นผู้มีอุปการะมากแก่บุคคลผู้อาศัย อีกประการหนึ่ง บุคคลอาศัยบุคคลใดแล้ว ทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ ดูกระภิกษุทั้งหลาย บุคคลนี้เป็นผู้มีอุปการะมากแก่บุคคลผู้อาศัย ดูกระภิกษุทั้งหลาย บุคคลสามจำพวกนี้แลเป็นผู้มีอุปการะมากแก่บุคคล ดูกระภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่าบุคคลอื่นจากบุคคลสามจำพวกนี้ จะเป็นผู้มีอุปการะมากแก่บุคคลนี้หามิได้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย เราย่อมกล่าวว่าบุคคลนี้ทำการตอบแทน คือด้วยการกราบไหว้ การลุกรับ การประนมมือไหว้ สามีจิกรรม การให้ผ้านุ่งห่ม อาหารที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค แก่บุคคลสามจำพวกนี้ มิใช่ง่ายแล นี่ก็เป็นเรื่องที่ว่า สมัยนี้ ก็มีการฟังธรรม สมัยโน้นก็มีการฟังธรรม ผู้ใดสามารถที่จะทำให้บุคคลใดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ บุคคลนั้นก็เป็นบุคคลผู้มีอุปการะมาก